คือเหมือนกับว่ารู้ลมหายใจเนี่ยเป็นเรื่องครอบจักรวาลนะคะป่วยไข้นี่เอาไปใช้ได้เลย
ใช่ ใช่
แล้วใช้ด้วยสูตรไม่ยาก
อ่าฮะ
มันก็น่าใจหายเหมือนกันนะคะ ที่ท่านอาจารย์พูดบอกว่าเนี่ยไปฝึกสติปัฏฐานสี่ไว้รอความตาย
อ่าฮะ
มีวิธีพูดที่ให้น่ากลัวน้อยกว่านี้ไหมคะ คือบางทียังไม่อยากตายอะค่ะ ป่วยเฉยๆอยากหายค่ะท่านคะ
อ่าฮะมันกะเกณฑ์ไม่ได้อะมันอยากหายอย่างเดียวไม่ได้เพราะนั้นคนที่ไม่ถึงโสดาบันเนี่ยจะกังวลและไม่มั่นใจในเรื่องกรรมก็จะคิดว่าอยากหายไม่อยากหายอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แต่โสดาบันจะเชื่อมั่นในกรรมหายก็คือหายไม่หายก็คือไม่หายก็จะวางจิตเป็นปกติอยู่กับลมหายใจเข้าออกไปอย่างนี้
คือโดยปกติมนุษย์ทั่วไปจะเป็นแบบนี้
อ่าฮะ
มักจะมีความวิตกกังวล
ใช่
ใช่ไหมคะ
แล้วถ้าเราวางจิตอย่างนี้เนี่ยหนึ่งความวิตกจะหมดไปสองนั่นคือเราได้สร้างสุดยอดของบารมีก่อนตายแล้วและบารมีที่เราสร้างถ้าเหตุปัจจัยมันจะไม่ตายเราก็จะทำให้ได้ความไม่ตายขึ้นมานั้นมันไม่มีวิธีใดที่จะดีไปกว่าการที่ได้ภาวนาขณะเจ็บป่วยไข้
ค่ะ เจ็บเล็กเจ็บน้อยก็ได้
ได้หมด
เจ็บหนักก็ได้
ใช่เจ็บเล็กๆน้อยๆเนี่ยเวลาเราภาวนาปุ๊บเนี่ยมันก็หมดราคาไปเลยถ้าเราไม่มีธรรมะเนี่ยเจ็บเล็กน้อยก็เป็นเจ็บมากความรู้สึกมันจะเหมือนกับเป็นเรื่องใหญ่โตไปทันที